สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเป็นคลิปยาวนะ ผมขอเล่าก่อนแป๊บนึง คือผม กดหาดอลเรนโซ ผมได้มา35 spin จากโค้ดของไอคุ แล้วสุ่มไปแล้ว3 spin สรุปไคเซอร์ออก แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยน rate หลายๆอย่างนะ ผมก็สมเหตุสมผลดีเพราะ regen มันน้อยไป ฮะ แป๊บหนึ่งนะ ปกติมันไม่เคยออกง่ายขนาดนี้นะ ปกติมันออกยากกว่านี้นะ ทำไมมันดูแปลกๆวะ ทำไมรู้สึกเขาปรับแปลกๆวะมันตอนแรกมันออกยากกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่แบบมี World Class หรือ แดงออกนะทุกคน แดงก็คือลึกลับอะหรือ World Class ออกนะเลยนะครับทุกคน เหลืออีก16 lucky spin สุดท้าย น่าจะเปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกัน น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย ชิโด หลังจากสุ่มมา ผมไม่เห็นสุ่มมา20 spin ก็ได้ World Class มาตัวหนึ่งและ mythic มาตัวหนึ่งนะทุกคน แต่ผมไม่ได้มี Robux ก็เลย ไม่เติมช่องไว้ เรื่องโจรก็คือ ความวุ่นวายและเรื่องความไหมคะ ชื่อมันดูเท่มาก เมื่อไหร่จะได้ดอนวันนี้ เรียบร้อย ไม่ได้เลย ไอ้ด้านหลังมันยูกิมิยะโปนะ ไม่ได้ World Class ตัวไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่นะเผื่อดวงดี เข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ทำไมตัวมันดำๆไม่รู้อะเดี๋ยว ดอนรอนลองดู ไม่เกี่ยวมั้ง เราไม่เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันหาตัวดีๆมาเล่นก่อน เดี๋ยวผมเอาดวงกากาออกไปก่อนนะสุ่มปกติเอาดวงกากาออกก่อน ผมว่าผมก็อยากลองเล่นเป็นโกดีนะ ผมขอดูแป๊บนะระดับแรก อิกากุริ ผมขอดูแป๊บนะ มันมีระดับอะไรบ้างวะเนี่ย มาอีกแล้วเหรอ เอาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเล่นทีหลังก็ได้ โอ้แสงจ้าจังเหลือเกิน เรียบร้อยฮะเกลือ เดี๋ยวผมจะเล่น คาราโกะแป๊บหนึ่ง ในที่ผมอยากได้สไตล์ดอกผมอยากได้ที่เก็บสื่อวิญญาณของเขา เล่นสักหน่อยแล้วกัน ว่าตัวอย่างนี้ก่อนเนี่ย นี่ไอคูเหรอวะน่า ไอคูมันใช้ได้แค่ตรงพื้นจริงๆด้วยนะ เอ้าลืมสไลด์ไม่ติด เรียบร้อยฮะ ได้เป็นโกกากเอง เล่นมา สุ่มมาก็ได้หลายตัวเลย เอาโดนแย่งบอล ไหนบอกว่าลิงเนิร์ฟไงปะแต่มันดูมันเก่งเก่งมากว่ะ